ครับสวัสดีครับวันนี้เรามาแนะนำนกต่อบ้านเก่งๆอีกหนึ่งบ้านนะครับนกหลากหลายสไตล์เลยนะครับเดี๋ยวผมพาทำความรู้จักกับ น้ำหมึกกับพี่อ่างนะครับอ่ะสวัสดีครับพี่
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับมาเดี๋ยวผมให้น้ำหมึกกับพี่อ่างแนะนำด้วยกันว่าแต่ละตัวของของของน้ำหมึกกับพี่อ่างนะ มีนกเก่งๆอะไรบ้างมาเดี๋ยวเรามาเริ่มรับชมกันเลยอันนี้เป็นตัวแรกตัวแรกเป็นอะไรนะที่พี่หยิบมาเนี่ย
นกต่อเสียงเล็กครับ
นกต่อเสียงเล็กนะ
ครับ กุกเดียว
อ่ากุกเดียวเป็นไงพี่คารมคารมมีดีไหม
มันไม่มีคารมหรอกครับ
ไม่มีคารมเนะ
ใช่แต่มันกว้าง
แต่ว่า อ๋อหูอ่าง
อย่าง
อ่างประมาณหลายคำไหมพี่
สามสี่คำครับ
สามสี่คำพี่เปิดขายยังไงตัวเนี้ยตัวที่จดเนี่ยที่ถือเนี่ย
ก็ราคาพันนะครับ
อ่ะพันหนึ่งมามาเดี๋ยวเรามาชมตัวเก่งๆกันว่ามีอะไรบ้างนะ นะครับมาเดี๋ยวเรามารับชมกันเลย
กว้างด้วย
แม่ตัวนี้ก็เป็นคู่อ่างเหมือนกันนะ
ใช่กุกเดียว
อ่า เป็นเป็นนกกี่กุกครับพี่
กุกเดียว
กุกเดียว พี่ขายยังไงดี
ตัวละพันเหมือนกัน
ตัวละพันเป็นนกต่อนะ
ครับ
ตัวนี้นะแม่จวดๆเลยเสียงกลางไปใหญ่นะ
เป็นนกต่อ ใช่
มาเดี๋ยวเราไปรับชมตัวต่อไปกัน นี่ครับนกเยอะนกน่าจะประมาณมีสักประมาณกี่ตัวครับพี่ของพี่
ประมาณสี่สิบเลยครับ
ประมาณสี่สิบนะมีนกต่อหลากหลายนะนี่ครับทุ่งนาบรรยากาศที่ นี่ครับป่าเขาใหญ่เพชรบูรณ์เราเนี่ยนะครับ
อันนี้นกใหม่มันไม่ไม่น่าจะคูแล้ว
อ่า แล้วตัวต่อไปเนี่ยครับพี่
อ่า
อ๋อตัวนี้เป็นเป็นลูกนกเหรอ
นกตัวเมียไม่ใช่หรือพ่อ ลูกนกโอ้นี่ครูอยู่ว่ะนกใหม่
อ๋อ ตัวนี้นกแล้วตัวนู้นเป็นนกอะไรนะตัวนี้นกใหม่เหรอ
นกใหม่สองกุก
สองกุก
ใช่ เพิ่งได้มา
อ๋อ อันนี้อันนี้เดี๋ยวเราเก็บบรรยากาศโซนนก
ใช่อันนี้
นกชายชายคานี้ที่เป็นเป็นนก
อันนี้ก็นกใหม่อะเนี่ย
ช้ำๆก่อนนะ
ไม่รู้
เพราะว่าเพราะว่านกนกต่อของพี่นี่อยู่สไตล์โซนไหนโซนโซนอีกบ้านหนึ่ง
มันดิ้น ใช่
โซนฝั่งนู้นนะอ่ะเดี๋ยวเราเก็บบรรยากาศฝั่งนี้ไปก่อน
มันเป็นนกใหม่
อ๋ออันนี้นกใหม่
น่าจะคูอยู่แล้วมั้งมัน
อ๋ออันนี้นกจกคู
จดคู
จดคูพี่ขายไง
ตัวละห้าร้อยครับ
อ๋ออันนี้ตัวห้าร้อยเนี่ยที่จดคูแถบนี้นะ
ครับ
สู้นกแล้วแล้วก็เอาไปฝึกเอาราคาเบาๆนะ
ครับ
ครับอันนี้ก็เป็นนกฝึกเหมือนกัน
นกผึกนกใหม่
นกฝึกอันนี้ลูกนกแล้วก็สโตนอ่าสไตล์ประมาณนี้พี่โทนนี้
อันนี้สองกุก อันนี้ก็
เนี่ยหลากหลายเลย
นกใหม่เสียงเล็กสองกุกไม่น่าจะ
อ๋ออันนี้เป็นพวกสไตล์จดคูนะ
ใช่
อ๋อ ตัวนี้เป็นนกกี่กุกครับพี่
กุกเดียวกุกเดียว
กุกเดียวนะ
นี่เดี๋ยวนกเข้าพรรษา
อ๋ออันนี้นกไอตัวนี้นกเข้าพรรษานะที่ว่าไปหัดต่อมานะ
เออนี่ก็ มีครูอ่าง
อ๋อ ตัวนี้เป็นนกฝึกเหรอ
ไม่ได้ฝึกนกพระเนียดต่อครับเนี่ยได้นกแล้ว
อ๋อ
ตัวนั้นก็กุกเดียว
ตัวข้างผมเนี่ยนะ
ครับ
แล้วพี่ขายไงที่ว่าที่ว่านกเข้าพรรษาตัวนั้นตัวหน้าพี่น่ะ
เจ้าของนก
กุกเดียว
ตัวนี้สองกุก คารม
อ๋อ
ผู้อ่างด้วย
สองกุกคารมคู่อ่าง
เนี่ย ได้นกมาหกเจ็ดตัวแล้วเนี่ย
อ๋อ
ไอตัวเนี้ย
แต่มันจดไม่ค่อยคูไอ้นั่นน่ะถ้าขึ้นยอดไม้มันจะคูณ
อ๋อนกสไตล์นี้ตื่นๆผมด้วยนะโอ้โหนกเยอะนะครับนะ
ครับตัวนี้กุกเดียว
ตัวนี้กุกเดียวเหรอ
ใช่ ยังกลางไปใหญ่นะ
เออตัวนี้เสียงกลางไม่ใหญ่ตัวนี้จดครู
ยังเพาะ ครับมันได้นกแล้วเขานกพันเนียดแล้ว
อ๋อนี่เคยเข้าเคยฝึกแล้ว
มันมันเป็นนกต่อแล้วครับไอ้พวกนี้
มันเป็นนกต่อแล้ว
อ๋อนกต่อ
ใช่
ตัวนี้พี่ขายไงนกต่อเนี่ย
ก็พันหนึ่งครับ
พันหนึ่งตัวนี้นะ
ครับ
เออตัวนี้ดีเนี่ยนะ สวยซะด้วยเลยนะ โอ้โหเสียงดี
นกได้มาจากโน่นลำลาย
อืมตัวนี้นะเดี๋ยวตัวดีๆเดี๋ยวผมเดี๋ยวผมเอากลับบ้านก่อนกลับกวาดก่อนวันเนี้ยกวาดกลับไปให้เต็มรถก่อนแล้วก็ค่อยนั่น
ตัวนี้
ไม่คูหรอก
หื
ไม่คูหรอกตัวนั้น
อ่ามาเดี๋ยวผมอันนี้ไอ้ชนโซนชุดนี้เป็นนกต่อพวกเก่งๆใช่ไหมครับเนี่ย
ใช่
อ่ะ เริ่มจาก ตัวไหนดีมาเดี๋ยวเริ่มจากตัวเก่งๆเลยแล้วกัน วันนี้เรามารีวิวเก่งๆเลย เอาแบบเก่งที่สุดเลยมีตัวไหนบ้าง
ไอตัวหลักเลยแล้วเนี่ย
อ่ะมา
ไปไหนก็มีแต่เขาแล้วเนี่ย
ตัวเนี้ยนะ
ครับกุกเดียว
กุกเดียว
เสียง เล็กเสียงไปกลาง
เล็กไปกลาง
ใช่กลาง มีอ่างด้วย
อ๋อ อ๋อผ้าเขียวนี่เป็นนกต่อตัวเก่ง
ครับ
ครับแล้วที่พี่ถืออ่ะคือนก
เทพนมครับ
เทพนมนะเมื่อกี้ก็เมื่อกี้ยกอยู่แต่ว่าหางหางขาวนะ
ครับหางขาว
หางหางขาวเส้นหนึ่ง ครับมันก็จะยกยกวันหนึ่งไม่มากใช่ไหมพี่
ใช่ ยกวันละครั้งสองครั้ง
อ๋อเอ่อตัวนี้พี่ขายยังไงนกต่อ
นกต่อก็พันหนึ่งนะครับ
อ่ะตัวละพันเดียวนะ
ครับ
มาเดี๋ยวเราไปชมตัวต่อไปกันเดี๋ยวผมนำกลับบ้านตัวเก่งๆนำกลับก่อน
ครับ นี่ก็นกต่อ
ตัวไหนเอ่ย
นี่ ผู้อ่าง
อ๋อ
เสียง เล็กไปกลาง
เล็กไปกลาง
กุกเดียว
ห่างคำสองคำนะ
ครับ
แม่แต่เทพพนมเนี่ย เอาทุกยกเลยนะหางด่างเลยนะ
ครับ
หางขาวเส้นหนึ่ง สองเส้นเส้นหนึ่ง
ไม่รู้เส้นหนึ่งหรือสองเส้น
เส้นหนึ่งแต่อันนี้เส้นปลายมีเส้นกลางเส้นหนึ่ง
นี่ไม่น่าคูไอ้หลิว ไอ้หลิวไม่คู
ตัวนั้นเป็นหลิวใช่ไหมครับ
ครับหลิวเฟือง
อ๋ออ๋อ
มันกุก
หลิวเฟืองนานๆมีกุก
ครับมันก็จะมีแค่สองกุกเท่านั้นแหละ
มีแค่ มีแค่สองคำตอนแรก
สองคำ
แล้วก็ไหลไปก็ไม่มีกุกเลยเป็นนก
ไหลไปไม่มีกุก อันนี้นี่เสียงเพาะเลยเนี่ย
ตัวไหนเอ่ยเสียงเพราะ
เนี่ย
ผมขอฟัง
กุกเดียว
กุกเดียวขอฟังหน่อยขอฟังหน่อย แหม เสียงกลางไปใหญ่เนอะ
ใช่ ได้นกมาเจ็ดหรือแปดตัวนะมั้ง
เจ็ดแปดตัวแล้ว
ใช่
นี่พี่ขายไงเอ่ย
ตัวละพันเหมือนกันนะครับ
ตัวละพันเหมือนกันนะมาเสียงดีๆแบบนี้นะ
ใช่ ครับ
มาเดี๋ยวเราไปชมตัวต่อไปกันนี่เลยตัวนี้เป็น อันนี้อะไรเอ่ยตัวแรกนี่
อันนี้ นกต่อเสียงเล็กคู่อ่าง
มาเดี๋ยวเรามาฟังเสียงกันหน่อย
ครับ
<laughs> ตอนนี้ไม่อ่างแล้วนะ เมื่อกี้ใช่ตัวที่ครูเมื่อกี้ไหมที่อ่างหกคำอ่ะ
นี่ตัวนี้
ตัวไหน
ตัวนี้
อ๋อผมถึงว่าเอาเดี๋ยวเราเราจด ลองจดตัวนั้นหน่อย
มันมันนกใหม่มันไม่คูหรอก
ไอ้ตัวอ่างหกคำตัวนี้อ่างหกคำใช่ไหมหกเจ็ดคำ
ใช่ ใช่มันไม่คูมันนกใหม่
อ๋อ ตัวนี้นกใหม่ ตัวนี้แบ่งไหม
แบ่งครับ
ขายเท่าไหร่เอ่ย
พันหนึ่งครับ
พันหนึ่งเหมือนกันนะ มาเดี๋ยวเราไปชมตัว
นี่ก็คูอ่าง
ตัวไหนเอ่ย
ทุกยกสองคำ
สองคำอ่างทุกยกนะ
เสียงกลาง
เสียงกลางๆ อ่าสองคำนะครับ
สองสามเนี่ย
เป็นนกอะไรเอ่ยตัวนี้
นกต่อเหมือนกันครับ
นกต่อกี่กุกครับเนี่ย
กุกเดียว
กุกเดียวเหรอ อืม อ่าแล้วตัวต่อไปครับเนี่ยมาเราชมตัวต่อไป
อันนี้ก็นกต่อ
นี่ขายพันเดียวเหมือนกันนะ
ครับ
อ๋อตัวนี้ชุดนี้ขายพันเดียว
นี่ก็ตัวละพันกันนะครับ นี่ก็นกต่อ
นี่ขายพันเดียวเหมือนกัน
ครับ
อ๋อ แหม่ตัวจวดทั้งนั้นเลยนะครับเนอะ สุดยอดเลยมาเดี๋ยวเราไปชมตัวต่อไปกัน มาอันนี้โซนข้างล่างอันนี้เป็นอะไรเอ่ยตัวแรกนี่
ตัวนี้เป็นหลิวเฟืองครับ
ริวเฟืองเหรอ
ใช่
เอ่อกุก
เสียงกลาง
กุกเยอะไหม
กุกเดียว ไม่มันก็สลับกันนะครับ
อ๋อสลับกันมีกุกบ้างไม่มีบ้าง
ใช่มันสลับ
อ่าพี่ขายยังไงเอ่ย
ก็ตัวละพันนะครับ
ตัวละพัน
เพราะว่าตัวนี้มันก็นก
อ่ะ เป็นนกต่อ
ต่อแล้ว
อ่ะตัวต่อไปข้างๆนี้อะไรเอ่ย
อันนี้นกใหม่ครับ
อ๋อนกใหม่
เพิ่งได้มา
อ๋อโอเคมาเรามาชมโซนนี้กัน ตัวนี้เป็นอะไรเอ่ย
ตัวนี้เป็น หลิวครับ
ริวริวอะไรเอ่ย
ครับ ก็ว่าหลิวตันแหละครับ
อ๋อริวตันตัวนี้เราได้มานานยัง
ตัวนี้ก็ได้ปีแล้วมั้ง
ปีแต่ยังไม่หลุดกุกนะ
ยังนะครับ
อ๋อตัวนี้ขายเท่าไหร่เอ่ย
ก็ว่าพันหนึ่งนะครับ
พันหนึ่งมาแล้วเรามาชมตัวนี้กัน
ไอ้ตัวนี้สามกุก
สามกุก
สามกุกไม่เต็ม
ไม่เต็มเนอะ
สองแกม
สองแกมสาม
ครับ
อืมผมดูลักษณะนี้เชื่องจังเลย
คู่อ่าง
อ่างหลายคำไหมเอ่ย
สองสาม
สองสามคำเนอะ นี่เลย สามกุกอ่างสองสามคำ ตัวนี้อ่างไม่เต็มเนอะ
ครับ
นี่ไง นี่ นี่ไอ้ที่อ่างห้าวครับเมื่อกี้จดไม่ครูนะ
ครับมันจดไม่ครูมันเพิ่งมันนกมันเป็นนกใหม่
จดไม่ครู อืม
กำลัง
นี่
ห้าว
ห้า อืม เนี่ยที่ผมได้ยินอ่างหกคำนะที่เมื่อกี้ขึ้นไปจดนกข้างบน นะครับนกก็จะประมาณนี้นะ นะครับอันนี้เป็น สามกุก คู่อ่าง
ใช่
ขายยังไงเอ่ย
ก็จะพันหนึ่งนะครับ
อ่ะมาเดี๋ยวเราไปชมตัวต่อไปกัน วันนี้อันนี้เราเพาะนกเลยครับเนี่ยนะ
ไม่ได้เพาะ
ไม่ได้เพาะแล้วเห็นมีกรงใหญ่
<coughs> ต่อมาได้มามาคัด
ต่อมาแล้วก็มาขัน
ๆอ๋อคัดไว้และอันนี้อะไรเอ่ย
ที่มันยังไม่ได้ยินเสียง
อันนี้เอานกเขาแขกมาลองดูกับนกป่า ยังก็ไม่เห็นมันยังไม่เห็นมันไข่ไม่เห็นมันทับกันสักทีเลย
อ๋อคือเรา <coughs> เราจะผสมเขาแค่เขากับเขาใหญ่
ครับ จะลอง
อ๋อจะลองดูเหรอเนี่ย
ครับ
นี่มันเป็นลูกไอ้สามกุกตัวนั้นน่ะเนี่ย
อืม
เนี่ยมันเป็นลูกผสมนะนะ
หืม สามกุกตัวไหนเอ่ย
ตัวนั้นเนี่ย พ่อมัน นี่ลูกมันนี่เนี่ยลูกไอ้ตัวนั้น
อ๋อที่ว่าไอ้สามกุกขวางเมื่อกี้นะ
ใช่
อ๋อเรามาทำพ่อนี่
ใช่
แล้วเรามาทับกับนกเขาแขก
ใช่
แล้วลูกออกมาเป็นอย่างนี้
อ่ามันเป็นอย่างนั้น
โอ้โห แล้วเราก็เลยจะผสมผ่านอีก
จะผสมผ่าน
ใช่เพราะว่ามันขันไม่เหมือนนกเขาหม้อเราก็เลยมาผสมลองดูอีก
นะ
เผื่อมันจะขันยังไงมันจะขัน
อ๋อคือเราจะทดลองว่ามันจะอะไรแปลกๆกันนะ
ใช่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  มันจะขันมันนกเขา
อ๋อ
จะทดลองดูว่ามันเป็น
หม้อเราไหม
มาเดี๋ยวเราไปชมตัวต่อไปกัน
ยังไง
นี่เลย อ่ะตัวนี้เป็นนกอะไรเอ่ย
อ่ามี
แล้วนกชำนี่ก็มีอ่าง
นกชำนกใหม่
นกใหม่สองกุกห้อย
สองกุกห้อยเป็นนกชำนะ
ใช่
อ๋อสองกุกห้อยนกชำมีอ่างอ่างประมาณกี่คำ
มันครูได้ยินอยู่สองคำ
สองคำขายยังไงเอ่ย
ห้าร้อยบาท
ก็ตัวละห้าร้อยครับ
ตัวละห้าร้อยมาเราไปชมตัวต่อไปกันตัวนี้เป็น
ตัวนี้ก็นกชำเหมือนกันแหละครับ
อ๋อนกชำ เอ่อกี่กุกไม่รู้ครับเนี่ย
ตัวนี้สองกุกห้อยเหมือนกัน
อืมแต่ว่ามีอ่างไหมเอ่ยไม่มี
ไม่มี
อ๋อแต่ว่าจดครูแล้วนะ ก็ราคาเดียวกันหมดชุดนี้นะนกชำเราคัดไว้นะครับอันนี้อะไรเอ่ย
ยังครับ ครับ
ตัวที่สามเนี่ย
อันนี้มันกี่กุกเนี่ย ไอ
เยอะแยะเลยนะมากมายเนอะ นี่
ไอ้กุกหนึ่งหรือสองกุก
ตัวนี้ตัวนี้จะเป็นหน้าหมักลุกตวงมั้งเนี่ย
ครับ
อืม
ใช่ไหม
ใช่
ครับ
อ่าตัวนี้เป็นหน้าหมักลุกอันนี้เป็นนกชำเหรอ
นก
นะ
มันเข้าพะเนียดได้แล้วแต่ผมไม่ค่อยเล่นมัน
อ๋อคืออายุกงดีแล้ว
ครับ ใช่มันสองปีนะนกตัวเนี้ย
ไอ เนี่ยนะ ไอหน้าหมักลุกนี่ขายยังไงกี่กุกไม่รู้
กุกเดียวครับ
กุกเดียวขายยังไงเอ่ย
เพราะตัวละพันเลยครับ
ตัวละพันเนี่ยตัวนี้หน้าหมักลุกนะเป็นนกมงคลอ่ะเดี๋ยวเรามาชมตัวต่อไปกัน ตัวนี้เป็นอะไรเอ่ย
ตัวนี้มันเป็นบางไทย
บังไพ
ครับผม
อ๋อเป็นบังไพ แม่
แล้วมันก็มี ขลมหน่อย
ตัวนี้บังไพมีคารมหน่อยนะ
มีคารม มีครูอ่างด้วย
อ๋อบังไพคารมคูอ่าง
เพราะว่ามันต่อ ขึ้นพะเนียดแล้ว
อ๋อตัวนี้บังไพเดี๋ยวไงเดี๋ยวผมถ่ายคลิปให้รับชมนะแล้วเออข้างในนี้เออ
เป็นนกชำนกใหม่นะครับ
อ๋อนกชำหมดเลยนะ
ครับ
ใช่
ครับนกชำหลากหลายเลยนะ นะครับ
ตัวนี้ตัวนี้ไม่ต้องเป็นหน้ามาไอ้มดแดงใหญ่มันขึ้นมา
โอ้โห มดแดงใหญ่ขึ้นนะ
ครับ
มาเดี๋ยวเราไปชมนกหลากหลายสไตล์เยอะแยะเลยนะครับ มาแม่อันนี้จานไหน <laughs> จานไหนวันนั้นไปถ่ายของจานไหนเป็นไงหมดบ้านแล้ว
ครับ
ลูกค้าปิดหมด
ครับ
ไม่มีเหลือเลย
ครับ
ครับอ่ะโอเควันนี้เรามารีวิวต่อไป อ่ะตัวนี้เป็นอะไรเอ่ย
อันนี้ลูกนกเหรอครับ
ลูกนก
เอามาเลี้ยงตั้งแต่น้อยๆตัวเท่าฝ่ามือนี่
อ๋อ
แต่มัน
เหรอ
ครับ
แต่มันแปลกหน้าไม่ได้เลยนะดิ้น
อ๋อ
ดิ้น
ตายเลย
เอาหรือเป็นไงจดจดครูไหม
ขู่
สู้นกแล้ว
สู้นกแล้ว
อ๋อสู้นกแล้วนะ
ปล่อยไปขึ้นยอดไม้เดี๋ยวก็กลับ
อ๋อ นี่วันนี้อาจารย์ไหนพาผมมา อ่า อ่ามามามาชมนก
ครับ
ของของอาจารย์น้อยก็เป็นไงปิดปิดหมดแล้ว
ครับปิดหมดแล้วครับ
ไม่มีเหลือแล้วโอเคครับมาเดี๋ยวเรามาชมนี่โซนนี้กัน เอ่อ ตัวนี้เป็นอะไรครับเดี๋ยวพี่เออผมจำไม่ได้อันนี้ขวางใช่ไหม
ขว้าง
นกต่อ
เดียวนกต่อ
นกต่อนี่ขายอยู่พันหนึ่งใช่ไหม
ครับ
มาเราไปชมตัวนี้เออแล้วตัวนี้เป็นนกชำนกต่อ
นกชำ ครับ
อ๋อนกชำนะ
ครับ นก
นกชำกี่กุกไม่รู้ครับพี่
อันนี้กุกเดียวครับ
กุกเดียวเนะ
ครับ
ก็ ไอ้พื้นที่ห้าร้อย
ครับ
นี่ก็ห้าร้อย
ครับสองกุกตัวนี้
สองกุกอันนี้ลูกนก
นกตัวเมีย
อ๋อ จะคูคนนะตัวนี้นะตัวเมียเหรอ
ตัวเมีย
ตัวเมียนี่ก็ห้าร้อย
ครับ
มาเรามาชมตัวต่อไปกันอันนี้เป็นกี่กุกเอ่ย
ตัวนี้ก็สองกุกครับ
สองกุกนะ เป็นไงพี่ได้ฝึกได้ฝึกยังยังไม่ได้ฝึก
เสียงเล็ก ยังนกใหม่ผมเห็นปีกมันด่างๆด่างๆครับ
อ๋อมีปีกด่างๆข้างหนึ่ง ไหนเอ่ย
ทางนี้ มันมันหล่นขนมันร่วงหมดแล้ว
อ๋อปลายปีกข้างซ้ายฝั่งนี้ ครับปลายปีกข้างซ้ายขาวๆนะ
หลังมันก็ขาวมันร่วงขนมันร่วงเลย
อ๋อ ครับอ่ะแล้วตัวต่อไปเนี่ยครับพี่
มันก็มันก็เป็นนกชำทั้งนั้นแหละครับพวกนี้ใช่
ตัวนี้นกชำนะ อืม กี่กุกไม่รู้ครับพี่อย่างเงี้ย กุกเดียว สองกุกเนี่ยนะ
ตัวนี้สองกุกห้อยตัวนั้นกุกเดียวเสียงเล็ก
อ๋อ อ๋อตัวนี้กุกเดียวเสียงเล็กนะ
ครับ นั้นนกต่อ
อ๋อตัวนี้นกต่อนะ
สองกุก สองกุกคู่อ่าง
ตัวนี้สองกุกคู่อ่าง
ใช่
อืม
หมันนี้ตัวนี้น่ะ
ตัวนี้เป็น ฮะ
หมันนี้ผมไปต่อ
เหรอ
ตัวเนี้ย
ติดนกดี
ไป ไปเกียงถามซื้อผมเลย
เหรอ ตัวเนี้ยนะเป็นนกต่อแล้วใช่ไหม
ครับได้เจ็ดตัวก็พันหนึ่งครับ
ขายอยู่เท่าไหร่นะ พันหนึ่งนะอ่ะแล้วตัวต่อไปนี่อะไรเอ่ย
ตัวนี้ก็นกต่อ นกเข้าพรรษา
เฮ้ย ตัวนี้เป็นนกเข้าพรรษาเนอะ
ครับเสียงกลางไปใหญ่
ครับ อืม ก็ขายราคาเดียวกัน
ครับ
นกนกใหม่
ครับ
อย่างเงี้ยนะ นะครับโหหลากหลายสไตล์นะพี่เนาะ นี่ครับไม่รู้จะรีวิวไงหมดเลยนกเยอะมากนะ นี่ครับอ่ะแล้วโซนข้างหลังนี่เอ่ยอะไรเอ่ยตัวล่างนี่
ตัวล่างเป็นนก ชำนก
อ๋อเป็นนกชำเนอะ
ครับ
นี่เลยแล้วก็ตัวบนนี่เนาะ นี่ครับ
อ๋อตัวนี้ กุกเดียว
อืม
เสียงใหญ่ คูอ่างคารม ตัวนี้
กุกเดียวเสียงใหญ่คู่อ่างคารม
ครับกลางไปใหญ่อยู่แหละ
อ๋อ เสียงกลางไปใหญ่ตัวนี้เป็นนกต่อเนอะ
คารม ครับ
ตัวนี้ขายง่าย
คูอ่าง ก็พันหนึ่งกันครับ
พันเดียวเหมือนกันนะ นี่แหละโหหลากหลายสไตล์นะเยอะแยะไปหมดเลยพี่เอ้ย นกนะครับ นี่เลยครับมาหาเจ้าสามกุกนะคูอ่าง นี่ครับ จริงๆผมก็พยายามคัดนกที่ดีที่สุดให้ลูกค้านะครับคัดที่แบบว่าสุดยอดสุดยอดเลยแต่ว่า เออจริงๆอ่ะผมก็ อ่าในในการรีวิวก็อยากให้แบบว่า เอ่อถ้าถ้าเกิดตัวนี้กุกหนึ่งก็ให้มันเป๊ะๆบางทีบางทีผมเคยรีวิวไงแบบ สองกุกห้อยอย่างเงี้ยนะลูกค้าอ่ารีวิวประมาณกุกหนึ่งอะไรเงี้ย บางทีส่งไปอย่างเงี้ยมันครับมันเป็นนกกุกห้อยบางทีไปแล้วอ่าลูกค้าสั่งนกกุกเดียวรีวิวกุกเดียวเงี้ยครับไปถึงก็เป็น มีสองกุกหลุดมาบ้างอะไรเงี้ยครับมันก็จะเหมือนกับว่า ครับเดี๋ยวจะเข้าใจผิดกันนะครับอันนี้ก็ นี่เลย ก็รีวิวตาม นี่เลยนะครับ เก่งๆเลยนะครับมาเดี๋ยวเราไปชมโซนข้างหน้ากัน อ๋อนี่ครูอยู่นะเนี่ยนกไอ้นี่นะ
ครับ เนี่ย
นี่เลยแม่ตัวนี้ก็หยับปีกแก๊บแก๊บแก๊บเลยครับเนี่ย อย่าปีกแก๊บแก๊บแก๊บเลย นี่เลย เดี๋ยวไงเผื่อท่านใดสนใจตัวไหนนะครับ ก็เนี่ยทักกันเข้ามาได้นะ นกหลากหลาย
ตัวเมียก็มีตัวนกตัวเมียเนี่ยเขาหม้อถ้าสนใจ
ตัวนี้อะไรนะ ตัวเมีย
เขาตัวเมียตัวเมียทั้งคู่
อ๋อ นี่ตัวเมีย
ใช่นั่นแหละตัวผู้ตัวไอ้เขาแขกนั่นแหละ
อ๋อ คือนกเขาใหญ่นี่เป็นตัวเมีย
ใช่
แล้วก็ไอ เขาหม้อนี่เป็นตัวผู้ อ๋อ เราก็เราจะทำแบบข้ามสายพันธุ์นะ
แขกตัวผู้ ใช่
ใช่ไหมจะลองดูว่า
ใช่
เออนกจะประมาณไหนใช่ไหม
ครับผม
ครับ นี่เลย นกก็จะประมาณนี้นะ เดี๋ยวไงผมจะนำตัวดีๆ ตัวที่ผมที่ผมว่านั่นๆกลับบ้านไปดูแล นะครับเผื่อท่านใดสนใจตัวไหนนะ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับครับ นะครับขนขึ้นรถเรียบร้อยนะครับ นี่เลย เดี๋ยวไงก็จะมาขนตัวเก่งๆกลับไปนะครับ อันนี้คัดพิเศษพิเศษก่อนนะครับ นกต่อเก่ง นี่เลยตัวนี้อะไรคูอ่างหรือเปล่า ครับพวกคูอ่างพวกนกขลมเก่งๆครับผม